สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนเพลินมาร์เก็ตคลองเตยนะคะ เราจะมากินสุกี้ตี๋น้อย มารับบัตรคิวกันเลยนะคะ พอได้บัตรคิวเราก็นั่งรอคิว ข้างหน้ามีเก้าอี้ไฟฟ้าด้วยแวบๆ นี่พ่อหมีก็มานวดไฟฟ้ารอเรียกคิว เหมือนจะหลับเหมือนจะสบายมาก
มาจ้าเข้าร้านกันมาเลย เขาเรียกคิวแล้ว แล้วเราก็เดินไปเลยไปที่โต๊ะจ้ำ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 กันไปเลย นี่จ้าถึงโต๊ะแล้วจ้า ถึงโต๊ะแล้วจ้า เบอร์ 29 มาติ๊กอาหารกันนะ ติ๊กกันไปเลย นี่จ้ะ
นี่วุ้นลูกตาลนมสด นี่น้ำจิ้ม ทางร้านจะมีน้ำซุปให้เลือก2อย่างนะคะ น้ำใสกับน้ำดำ เราก็ติ๊กอาหารกันไปเลย ผัก แม่ก็บกธงเขาเล่นไปจ้า อาจ้าอาหารเรามาแล้ว นี่เลย มียก เต้าหู้ ตับ ปวดชีส เบิร์นสองไปเลย นี่ไข่ม้วนเค็ม ไม้ ตับ แล้วก็หมูลาวา ปลาหมึกยัดไส้ ผักจ้า หมูสามชั้น นี่เนื้อที่คุณแม่ชอบ เราก็มาทำหมูห่อชีสกันนะจ๊ะ ก็ใส่ชีสตามชอบเลย แล้วก็เอาลงไปลวกเลยจ้ะ ลวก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  เอาขึ้นมาดู เอาเหมือนหมูจะไม่สุก ต้องลวกใหม่อีกสักหนึ่งรอบ สุกแล้วจ้า มาดูชีสกัน ยืด เหมือนอีแม่จะใส่ชีสน้อยไป มากินกันเลย น่ากินมาก ใส่ปากเลยจ้า มั่มดูหน้าอีแม่บานเชียว อันนี้เป็นหมูไม้ไผ่นะจ๊ะ
หน้าคุณแม่มีความสุขมาก นี่จ้าเนื้อจุ่มเราจุ่มๆกันไปเลย นี่ แล้วเราก็มาจิ้มน้ำจิ้ม กินกับไข่แดงจ้า ไข่แดงเขาสดมากคีบมายังไม่แตกเลยคำนี้สุดยอด ฝากกดติดตามช่องคุณแม่ทาง TikTok แล้วก็ทาง YouTube Baphimai Channel ด้วยนะคะ ฝากช่องด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ